สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะคะ หลังจากหายไปหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะ เนื่องจากว่าฝ้ายมีภารกิจเยอะมากเลยนะคะ งานก็ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวในช่วงนี้ ก็เลยไม่ได้มาพบเจอกับเพื่อนๆในรูปแบบ YouTube นะคะ วันนี้มีโอกาสดีเนาะ มีช่วงเวลาที่ให้อัดความรู้ YouTube ผ่าน YouTube ได้นะคะ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง โดยวันนี้ค่ะมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของการพิพากษาเกินคำขอของศาลแรงงาน ว่าศาลสามารถทำได้หรือไม่ ก่อนอื่นต้องอาอาจจะต้องขอขยายความให้ฟังก่อนว่าพิพากษาเกินคำขอคืออะไร ในประเด็นคดีนี้ค่ะ ลูกจ้างเขาถามฝ้ายมาเนาะฝ่ายลูกจ้างแฟนเพจเนี่ยถามมาว่า ขอให้ศาลเนี่ย พิจารณาสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยและค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ในกรณีแบบนี้ ศาลก็ถามว่าเอ๊ะอยากกลับเข้าไปทำงานได้หรือเปล่า ทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างเองก็สงสัยนะคะ ว่าในเมื่อคำฟ้องเนี่ยเป็นการฟ้องขอให้จ่ายค่าชดเชย ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม แล้วศาลเนี่ยถามว่ากลับไปทำงานร่วมกันได้ไหม ถ้าได้ก็จะออกคำสั่งให้ กลับไปทำงานร่วมกัน แบบนี้มันเกินคำขอหรือเปล่า ตัวลูกจ้างเองไม่ได้ขอนะคะศาลสามารถทำได้ไหม ถ้าตอบตามหลักกฎหมายเลยนะคะ ก็ทำได้แน่นอนค่ะ โดยมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานนะคะ ก็บอกว่าศาลเนี่ยมีอำนาจพิพากษาเกินคำขอ โดยที่ตัวลูกจ้างไม่ได้ขอ โดยพิจารณาว่าคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะ ถ้ามันมีการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย เมื่อเอ่อเรียกมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยสามารถกลับไปทำงานร่วมกันได้หรือเปล่า หากสามารถกลับไปทำงานร่วมกันได้นะคะ แม้ว่าตัวลูกจ้างเองไม่ได้ ขอมาในคำฟ้องนั้นศาลก็มีอำนาจพิจารณาแล้วก็พิพากษา ให้กลับไปทำงานร่วมกันได้ แต่ทีนี้ค่ะคนมันฟ้องกันแล้วอ่ะเมื่อถึงการฟ้องกันแล้วเนี่ยการที่ลูกจ้างกลับไปทำงานก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วเราถูกหมายหัวแน่ๆหรือแม้แต่ตัวนายจ้างเองก็อาจจะมองว่าเธอเคยฟ้องฉันแล้ววันหนึ่งฉันจะอาจจะมีปัญหากับเธออีกหรือเปล่า ถ้าดูทรงแบบนี้แล้วนะคะโอกาสกลับไปทำงานร่วมกันไม่มีศาลก็จะพิจารณาให้ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมค่ะแล้วก็ส่วนค่าชดเชยนี่ก็ได้ตามกฎหมายอยู่แล้วเนาะที่ว่ากล่าวกันไปตามมาตราหนึ่งหนึ่งแปดนะคะซึ่งเป็นไปตามอายุงานส่วนค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมศาลก็อาจจะดูจากอายุงานนะคะดูจากอายุลูกจ้างนะคะแล้วก็ดูจากความเสียหายแห่งพฤติการที่ลูกจ้างได้รับแล้วก็ความไม่เป็นธรรมในการเลิกจ้างนั้นค่ะ สรุปนะคะประเด็นที่ถามมาว่าถ้าขอค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมศาลสามารถพิพากษาเป็นอย่างอื่นได้ไหมคำตอบก็คือได้นะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าศาลเขาจะพิจารณาด้วยว่าทั้งสองฝ่ายกลับไปทำงานร่วมกันได้หรือไม่นะคะดังนั้นแม้ในคดีนี้นะคะลูกจ้างไม่ได้ขอ แต่ถ้ากลับไปทำงานร่วมกันได้ศาลก็มีสิทธิพิพากษาเกินคำขอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฝ้ายหวังว่าเพื่อนๆที่ถามเข้ามาจะได้ประโยชน์บ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายและทีมงานทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนแล้วพบกันอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ